วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
นะครับสวัสดีพี่น้องนะครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสง ชาเนล นะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็อ่าเป็นมื้อสุดท้ายเป็นรอบสุดท้ายนะสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่านำอาจารย์ที่ยังบ่ได้ลงนะมาฝากพี่ตอนน้องเนี่ยฝากกับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับให้ได้เบิ่งกันนะครับเป็นโค้งสุดท้าย อ่ามื้อนี้ขออภัยพี่น้องนะครับขออภัยไม่ได้สรุปให้นะพี่น้องเนาะเพราะว่าแอดมินติดการติดงานนะครับทางวัดทางว่านะครับอ่ามื้อนี้ก็มื้อมือนะครับไปซอยการซอยงาน นะครับเสียงแหบเสียงแหงคือว่าคือเก่าเหมือนเดิมนะพี่น้องเนาะ นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะนำของแนวทางของ อาอาจารย์หมาน้อยคอยรักนะครับ ทั้ง ชุดบนชุดล่างนะครับแล้วก็เจ๊คำนวณแม่นมาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับ อ่าต้องขออภัยหลายนะครับไม่ได้สรุปให้เนาะอ่าบ่ได้สรุปให้เด้อพี่น้องเด้อ จังได๋หาว่าเบิ่งอ่ามากอาจารย์ท่านใดก็คอยเบิ่งถอยหลังเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะย้อนหลังดูก็ได้นะครับ จะไปไว้ใจหน่อยหนึ่งซ้ำซ่าทั้งอ่าหมอลำเพิ่นอ่างดใส่เสียงนะเพราะว่าอ่าเพิ่งจะเป็นการเปิดงานบ้างก็ว่อมไปบึมบัมบัมไปนิดนึงแล้วนะครับ ก็เลยได้จังหวะพอดีมาอ่าอัดเทปอัดซีดีอัดเทปอัดเสียงนะครับ มาดูนะมาดูของเจ๊คำนวณแม่นนะครับโอ้คือตัวใหญ่จ้ะ เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ อืม ของเจ๊คำนวณแม่นนะครับงวดนี้นะครับอ่า เขาบ่เข้ารุดบ่รุดก็เฮาก็นำมาเสนอคือเก่าเหมือนเดิมนะพี่น้องเนาะ สูตรที่หนึ่งเจ๊คำนวณแม่นให้ที่สามหกเก้านะครับเอาลืมลืมพี่น้องบึ้มอ้าวอ้าวบอกจบเทปนี้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะพูดจบอ่าของคลิปนี้ซะก่อนไอ้ไอ้นี่ซะก่อนนะพี่น้องของอาจารย์นี่ทากอน สูตรที่สองให้มาที่ห้ากับหกนะครับจับชุดที่เก้าห้าเก้าหกหกห้าหกหกนะครับสามห้าแล้วก็สามหก นะครับชื่นชอบแนวทางของเจ๊คำนวณแม่นก็แคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องเด้อเอาก่อนจะเข้าไปดูไปชมกันนะครับอย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยนะพี่น้องเนาะคำเตือนทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อ สลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับการพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ อาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนัก ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดานะครับคิดคำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็นเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อจังไหนกับพิจารณานะครับ วางหูไว้หูฟังหูไว้หูนะครับชื่นชอบก็ยังจัดคัดใจกันแนะนำใบพานนะครับ อ่าคลิปอ่าคลิปนี้นะครับกาสิฟ้าวเร่งเร่งไว้ไว้จังหน่อยหนึ่งเพราะว่าย่านทั้งอ่าเวทีกลางเพิ่นเปิดเสียงเปิดเพลงนะครับร้องเพลงมามันย่านมีลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์นะครับจังใดก็ต้องอ่ารีบๆหน่อยหนึ่งสำหรับอ่าคลิปนี้อาจสิบ่โดนนะพี่น้องเนาะแล้วก็อ่าเว้าอีกทีหนึงนะครับไม่ได้สรุปนะครับคลิปที่ผ่านๆมาไม่ได้สรุปทุกอาจารย์ต้องขออภัยเป็นอย่างมากเป็นอย่างหองเป็นอย่างสูงนะครับอ่าหากว่าพี่น้องบ่ทันได้เบิ่งคลิปใดนะครับก็สามารถย้อนขึ้นไปเบิ่งนะพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าช่วงนี้นะครับอ่าแอดสิเร่งๆจักหน่อยหนึงนะครับ นี่คือของเจ๊คำนวณแม่นนะครับอ่าเจ๊คำนวณแม่นบ่แน่คันได้สรุปกับอื่นก็คือสิบ่มีเวลาพี่น้องพรุ่งนี้ก็จะไม่มีเวลาเนาะอ่ากับบ่แน่ก็อาจสิมาลงคลิปแบบ อ่าของอีกอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับอาจจะสายๆจักหน่อยหนึงนะครับ อ่าเป็นของพระอาจารย์วัดป่านะนะพี่น้องพระอาจารย์ธุดงค์วัดป่าเนาะอ่าบ่แน่ใจว่าเพิ่นสิว่างให้ อ่าสัมภาษณ์บ่นะเพราะว่าพรุ่งนี้เนาะอ่าหลายหม่องหลายที่หลายหม่องหลายแก่เพิ่นก็มีงานกฐินแต่คือจังบ้านแอดมินนี่ก็กำลังฉลองกฐินแล้วก็สมโภชศาลาการประเรียนนะครับ อ่าต่อไปเลยนะครับต่อไปนะครับของ อ่าแอดหมาน้อยคอยรักนะครับอาจารย์หมาน้อยคอยรัก ให้มาที่ชุดบน อ่าห้าหกศูนย์ครับห้าหกหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่งนะครับ ชุดสรุปบนนะครับให้มาที่เน้น เน้นไปที่ เจ็ดศูนย์ เน้นไปที่เจ็ดศูนย์หกศูนย์นะครับเน้นไปที่ นะครับ อ่าเจ็ดศูนย์เอ้ยหกศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับชุดรองหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับใจมากขจัดไปโหลดพี่น้องเด้ออ่าสโลแกนของอาจารย์หมาน้อยคอยรักนะครับ ทุกๆงวดเพิ่นจะให้มาอ่าใส่คำว่าใจมากกระจัดไปโลดเพิ่นว่า <laughs> เนี่ยครับอ้าวหูทั่วกันหูจักกันเมื่อประเทศนะพี่น้องเนาะอ่าฮอดทั่วโลกพุ่นละนะครับ ต่อไปเลยนะครับต่อไปเป็นชุดสรุปล่างนะครับของอาจารย์หมาน้อยคอยรักนะครับอ่าจะไปเร็วๆนะเพราะว่าถ้าเสียงเพลงมานะครับแอดมินกับซีเด อ่ายุติคลิปนะครับหรือว่า ลงคลิปมาสั่งต่อไปเนาะนะครับเพราะกลัวลิขสิทธิ์หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง อาศัยว่าช่วงนี้เพิ่นกำลัง อ่าผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้นำท้องถิ่นท้องที่เพิ่นกำลัง อ่าเปิดงานกล่าวเปิดงานอีหยังสักอย่างหนึ่งนะพี่น้องเนาะอ่าก่อนจะเริ่มการแสดงอ่ามหรสพควบงานกับธรรมดาต้องมีผู้นำไป อ่ากล่าวเปิดงานเนาะ ก็เลยใส่จังหวะนี้มาลงคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันนะครับอ่าจังว่าจังได๋ก็อ่าบ่ได้เอาอ่าสรุปให้พี่น้องเบิ่งนะครับสำหรับ คลิปนี้งวดนี้นะครับเนาะ งวดวันที่สิบหก ตุลาคมนี้บ่ได้สรุปว่าจะต่อไปนะเบิ่งไปเรื่อยหากว่าอ่าอยากเบิ่งก็ขออนุญาตให้เบิ่งตอนหลังเด้อพี่น้องเด้อ นะครับของนะครับของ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 เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตลงจังหน่อยเงินอ่าเออ อ่าสุดสรุปล่างนะครับเน้นไปที่หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับรองหกศูนย์เจ็ดศูนย์ เน้นหนักแขนแขนเอาลืม ไม่ได้เก็ตอีกคือว่าไม่ยามกเนาะ อ่าเน้นหนักแขนแขนครับ หกหนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งและก็หกหนึ่งนะครับใจมักกระจัดไปโลด คือกันบ่นอพี่น้องนะมาเบิ่งใส่กันกันเด้อพี่น้องเด้ออ้าว ไข่ๆพี่น้องไข่ๆ อ่าแสดงว่างวดนี้นะครับทั้งบนทั้งล่าง ตัวเดียวกัน เห็นป่ะพี่น้อง หกศูนย์เจ็ดศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับนะ อ่าเป็นข้างข้างบนนี่เป็นชุดร่องนะครับอ่าข้างข้างล่างนี่เป็นชุดเด่นนะครับหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะพี่น้องเนาะ อ่าเป็นตัวเดียวกันพี่น้องสรุปแล้วงวดนี้นะครับทั้งบนทั้งล่างเป็นตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อเพียงแต่อาจสิ อันใดสีหนักอันใดสีเบานะครับพี่น้องอ่าพิจารณาเบิ่งแคปแคปหน้าจอกันเอาไว้นะสำหรับแนวทางของอาอาจารย์หมาน้อยคอยรักนะครับอ่าแอดมินขออนุญาตลงไปแป๊บหนึ่งสักก่อนนะครับอีกนิดนึงนะครับจังสีอ่าคุยกับพี่กับน้องนะครับย้ำอีกทีหนึ่งพี่น้องเอ่อสำหรับทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น นะครับไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดการพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณนะครับอ่านี่คือ อ่าคำเตือนนะพี่น้องเนาะทุกๆคลิปทุกๆอ่าครั้งที่แอดมินได้ออกอ่ามาบันทึกวิดีโอนะพี่น้องเนาะอ่าก็สิได้ว่าประจำห้างเทียบ่ลืม <laughs> ห้างเทียลืมก็คือว่านั่นแหละอ่าเอาไปจะเครื่องคลิปไปจังว่าเว้านะครับก็บ่ว่ากันพี่น้องนับสี่ตีนยังมีพลาดนักปราชญ์ยังมีพลั้งเนาะนับภาษาอีหยังครับแอดมินเบาเฮินมาเฮิมเนาะครับเนาะ นะครับอาจจะมีผ่านมีพังบ้างเป็นธรรมดา เอา มาเบิ่งอีกรอบสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับแนวทางจากเจ๊คำนวณแม่นนะครับหากว่า แนวทางจากเจ๊คำนวณแม่นนะครับให้มาที่สูตรที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ บางเทื่อกับเขาดีดีของเจเพิ่นเนาะพี่น้องบางเทื่อก็หลุดไว้ไว้ นะครับอ่ะ ย้ำอีกทีนึงเด้อพี่น้องนะให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปต้นๆนะครับคลิปต้นๆงวดนะครับจะมีเลขกำลังวันแล้วก็อาจารย์ไม่ออกนามจังซี่ไหมเขาดีให้กันนะครับสำหรับ อาจารย์ไม่ออกนามแล้วก็อาจารย์กำลังวันพี่น้องจะเข้าดีมากๆเลยนะครับอ่าแอดมินบอกบอกขออนุญาตย้อนไปเบิ่งเพราะว่ากว่าจะเรียงลำดับได้นะครับ อ่า เจ๊คำนวณแม่นงวดนี้นะครับนั่นดังมากเลยพี่น้องเด้นะครับเอาเจ๊คำนวณแม่นหกสามเก้านะสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองห้ากับหกนะครับจับชุดที่เก้าห้าเก้าหกหกห้าหกหกนะครับสามห้าสามหกนะครับอาแคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยนะครับต่อไปเลยนะครับเป็นของอาจารย์หมาน้อยคอยรักนะครับเป็นชุดบนฟ้าให้มาที่สามตัวห้าหกศูนย์ ห้าหกหนึ่ง ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดหนึ่งนะครับเน้นไปที่หกศูนย์ หกเจ็ดศูนย์รองหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ อ่าต่อไปแคปหน้าจอไว้ที่พี่น้องเด้อต่อไปเลยนะครับเป็นชุดสรุปล่างนะครับ เน้นไปที่หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับรองหกศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับเน้นหนักแข็งๆหกหนึ่งเม็ดเดียวพี่น้องหกหนึ่ง หกหนึ่ง หกหนึ่งและก็หกหนึ่งใจให้มากกระจัดไปโหลดเพิ่นบานะครับอันนี้เป็นเพียงแนวทางและพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลบวสีเป็นเจ๊คำนวณแม่น อาจารย์หมาน้อยคอยรักนะครับขอบคุณทั้งสองอาจารย์ทั้งสองสำนักเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็อวยพรให้ เอฟ ซี โชคโชคมันมันเฮงเรื่อยๆนะครับไปจับเงินแสนเงินล้านกันเมื่อสุขุสุขนะครับเบาแข้งเครื่องเสียงเพิ่นนะครับสำหรับคลิปนี้อ่าไปก่อนพี่น้องไปพอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ